และนี่คือหนึ่งในสัตว์ทะเลทรายที่หายากและแปลกประหลาดที่สุดในโลก ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์สุดลึกลับที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ยังต้องเกาหัว เพราะนี่คือ ตุ่นมีกระเป๋าหน้าท้อง สัตว์สุดลึกลับแห่งทะเลทรายออสเตรเลีย ถ้าพูดถึงทะเลทราย หลายคนคงนึกถึงภาพความเวิ้งว้างแห้งแล้ง แต่ทะเลทรายออสเตรเลียกลับเต็มไปด้วยสัตว์สุดพิลึกมากมาย และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือตุ่นมีกระเป๋าหน้าท้อง มันเป็นสัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลีย และถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปี 1888 มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใช้ชีวิตแทบจะ 100%อยู่ใต้ดิน ขนของมันมีสีครีมทอง เปล่งประกายเหมือนนักขุดทองแห่งทะเลทราย อาหารของมันก็จะเป็นจำพวกแมลงและสัตว์เล็กๆใต้ดิน ที่สำคัญมันไม่มีตา ใช่แล้วครับ ธรรมชาติสร้างมันมาให้ขุดดินโดยไม่ต้องพึ่งสายตาแถมยังไม่มีใบหูอีกด้วย แต่มันก็มีประสาทสัมผัสรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ไวมาก ช่วยให้มันหาอาหารใต้พื้นทรายได้อย่างแม่นยำ แต่ที่น่าทึ่งคือกระเป๋าหน้าท้องของมันเปิดไปทางด้านหลัง เพราะถ้ามันขุดดินแบบไม่หยุด กระเป๋ามันจะเต็มไปด้วยทราย ธรรมชาติก็เลยดีไซน์ให้ใหม่ โดยการให้กระเป๋าของมันหันหลังไปซะเลย คำถามคือแล้วกระเป๋าของมันใช้ทำอะไร คำตอบคือสำหรับเลี้ยงลูกครับ เช่นเดียวกับจิงโจ้และโคอาล่า เพราะลูกที่เกิดมายังไม่พัฒนาเต็มที่ จะต้องอยู่ในกระเป๋าของแม่เพื่อดูดนม และเติบโตจนแข็งแรงพอที่จะออกไปใช้ชีวิตเองได้ และการที่กระเป๋าหันไปด้านหลังช่วยให้ลูกไม่ต้องโดนทรายกลบตลอดเวลานั่นเอง นอกจากนี้ตุ่นตัวนี้มันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยการเดินนะครับ แต่มันใช้การว่ายไปในทรายแทนด้วยการขยับตัว และพุ่งไปข้างหน้าเหมือนฉลามทราย ด้วยความที่มันหายากมากนักวิทยาศาสตร์เลยเจอมันน้อยสุดๆ เรียกได้ว่าถ้ามันไม่อยากให้เราเจอเราก็แทบไม่มีโอกาสได้เห็นมันเลย